เปิดสัญญาช้ำ หก ข้อตกลงการหย่าก่อนหนิงปณิตาเซ็นแล้วไม่ได้อะไรเลย เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้หนิงปณิตาธรรมวัฒนะได้เปิดใจในรายการคุยแซ่บโชว์ถึงกรณีสามีจินจรินควงสาวกลางสนามบิน ซึ่งสาวคนดังกล่าวก็ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นคนใกล้ตัวของหนิงปณิตาเอง รวมถึงทางด้านหนิงปณิตาได้มีการตกลงเตรียมหย่าสามี พร้อมกับเตรียมฟ้องสาวมือที่สามด้วยล่าสุดมีข่าวลือจากวงในบอกว่าหนิงปณิตาเซ็นใบหย่าจินจรินแล้ว แถมไม่ได้อะไรสักอย่าง แม้แต่ค่าเลี้ยงดูลูกสาว โดยวงในได้เล่าว่าการหย่าครั้งนี้หนิงเองไม่ได้อะไรเลย แม้แต่ค่าเลี้ยงดูลูกสาว เนื่องจากฝ่ายชายไม่ยอมตกลงอะไร ขณะที่ครอบครัวฝ่ายชายเองที่ไม่อยากให้มีการหย่าเกิดขึ้น ก็ยังไม่รับรู้เรื่องนี้เช่นกัน วันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิด หก ข้อตกลงการหย่าก่อนวงในนั้นจะเผยว่าผู้จัดคนดังอย่างสาวหนิงปณิตาเซ็นแล้วไม่ได้อะไรเลย ซึ่ง หก ข้อตกลงการหย่าระบุว่า หนึ่ง ถ้าหย่าหนิงได้รถได้บ้านพร้อมที่ดินที่อยู่ สอง จินจะออกไปเองแต่ยังมีสิทธิ์ในบ้านหลังนี้และเจอลูกได้ปกติ สาม เป็นพ่อแม่ที่ดีของลูกไม่ทำการว่าร้ายอีกฝ่ายให้คนเข้าใจผิด สี่ ห้ามทำการล่วงเกินซึ่งกันและกันไม่ว่าทางกายหรือวาจา ห้า รับผิดชอบค่าครองชีพในการดำรงชีวิต ค่าเรียน ทำกิจกรรม ค่าใช้จ่ายในบ้าน หก จินตกลงจะโอนทรัพย์สินทั้งหมดของตัวเองให้นิรินเมื่อถึงแก่มรณกรรม ก่อนที่ข่าวบันเทิงช่องแปดเผยเมื่อวันที่ สาม กรกฎาคม ว่าเขาหย่ากันแล้ว แต่ไม่ได้เป็นไปตาม หก ข้อตกลงที่เคยขอไว้ หนิงเลยขอแค่สองข้อ คือ บ้านและส่งลูกเรียนจนจบปริญญา ซึ่งทางจินก็ยินยอมจ่ายค่าเล่าเรียนลูก แต่บ้านที่อยู่อาศัยเป็นกรรมสิทธิ์ของคุณปู่ ทางคุณปู่ยกให้หลาน แต่ตอนนี้ให้อยู่ด้วยกันไปก่อนสามคน เพราะจินเขาไม่ได้หาที่อยู่ใหม่ ส่วนค่าสินไหม สิบ ล้านบาท ขอแบ่งจ่ายเป็นระยะเวลา หก ปี ซึ่งเป็นของลูกสาวน้องเนริน ส่วนหนิงไม่ได้อะไรเลย